ผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ เรื่องราวตอนนี้นะครับเราเป็นเรื่องราวของการแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องราวของคนที่มีความหย่อนคล้อยเยอะเอาใจนิดนึง
ก็อย่างที่บอกนะครับปัญหาความหย่อนคล้อยนี่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าแก้ไม่ตก
อืม
นะแล้วก็เป็นเรื่องที่ในอดีตนี่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลย
ครับ
แต่ณวันนี้นวัตกรรมใหม่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยรวมไปถึงเลเซอร์ที่พยายามมาทดแทนการผ่าตัด
อืม
นะซึ่งเราก็รู้ข้อมูลเรื่องราวไปแล้วนะซึ่งณวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในระดับสากลเนี่ยก็ยังยอมรับว่าคลื่นวิทยุหรือ Thermage เนี่ยก็ยังเป็นเทคโนโลยีที่ยังไม่มีใครทัดเทียมได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากหน้ายกกระชับแบบเบาๆดูดีขึ้นแล้วไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องโดนเข็มไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นไม่มีใครรู้ว่าไปทำอะไรก็ไปทำ
ที่คุยไป อืม ครับ
Thermage ก็อาจจะเป็นคำตอบอันหนึ่งแต่อย่างที่บอก Thermage มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่เราได้ดูข้อมูลเมื่อสักครู่นะครับมันก็อาจจะยกได้ไม่ทันใจไม่ถูกใจนะคนบางคนชอบอะไรที่แบบว่าเออฉันได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับชีวิตแล้วสะใจหน่อยก็มาถึงเรื่องของการร้อยไหมละ
คิดได้นะคำพูดที่เจ๋งจริง
เออนะซึ่งการร้อยไหมนี่นะครับก็จะให้ผลนะในการยกกระชับที่อาจจะมากกว่าเลเซอร์นะแต่แน่นอนอาจจะไม่ถึงเท่ากับการผ่าตัดแต่อยู่นี้เรามีให้เลือกมีร้อยไหมละลายก็จะคล้ายๆกับการทำ Thermage ร้อยไหมแบบสิบปีก็จะใกล้เคียงกับผ่าตัดยกหน้าเลยนะอันนี้แล้วแต่เลือกเลยนะทีนี้หลายคนก็ยังสับสนเรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตกที่เราจะต้องมานั่งอธิบายกันอยู่หลายต่อหลายรอบเลยว่าเอ๊ะไหมละลายกับไหมสิบปีมันต่างกันยังไงแล้วทำไมไหมสิบปีทำไมจำนวนเส้นน้อยจังทำไมไหมละลายจำนวนเส้นอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะเรามาดูหลักการก่อนไหมละลายเนี่ยก็คือว่าเราใส่ตัวไหมลงไปในผิวนะครับวิธีการใส่คือเราก็วางไหมเรียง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 เหมือนการจักสานเหมือนเหมือนการทอเนื้อผ้าเลยนะใส่เข้าไปนะเส้นไหมเนี่ยนะครับจะเป็นวัสดุที่ทำมาจากวัสดุที่ชื่อว่า
อืม
โพลีไดออกซานอน พี ดี โอ นะครับไหมตัวนี้เป็นวัสดุที่ใช้ในการเย็บหลอดเลือดนะซึ่งหลอดเลือดเนี่ยต้องการความเหนียวและแข็งแรงแล้วการติดของหลอดเลือดต้องใช้เวลานานดังนั้นมันมีอายุในการละลายได้คือหกเดือนนะไม่งั้นถ้ามันละลายเร็วเนี่ยนะครับนะมันก็จะทำให้มันแผลไม่ติดและหลุดได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ไหมตัวนี้ก็มีการใช้ใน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 ทางการแพทย์มานานแล้วล่ะนะเราก็เอามาใช้ในการร้อยยกกระชับหน้านะหลักการของมันคือเราใส่ไปในชั้นของผิวหนังนะครับแล้วไหมเนี่ยที่มันอยู่ตลอดหกเดือนเนี่ยก็จะกระตุ้นให้ผิวเกิดการสร้างเนื้อเยื่อรอบๆตัวมันนะครับเนื้อเยื่อที่มีมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะทำให้ผิว
อืม
firm และยกกระชับมากขึ้นเท่านั้นหลักการคล้ายๆการทำ Thermage นะคล้ายๆทำเลเซอร์ก็คือไปก่อให้เกิดความร้อนแล้วเกิดการสร้างเนื้อเยื่อแล้วหดกระชับแล้วผิว firm ขึ้นซึ่งมันจะเห็นชัดเจนคือในเดือนที่สามถึงเดือนที่หกไหมละลายก็ใช้วิธีเช่นเดียวกันนะครับคือตัวไหมที่ใส่เข้าไปในแรงยกเนี่ยไม่เยอะหรอกเพราะมันไม่ได้ไปผูกยึดกับอะไร
อืม ครับ
แต่ มันจะกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อผิวจะค่อยๆ firm ขึ้น firm ขึ้นในเดือนที่สองเดือนที่สามซึ่งเป็น
อืม
peak ของมัน
ครับ
แล้วก็ไปถึงมากที่สุดก็คือหกเดือน แล้วก็หมดไม่มีการสร้างเพราะไหมละลายหมดแล้วนะ
อืม
แล้วผลนั้นจะอยู่ได้เอ่อหนึ่งปีสองปีสามปีก็แล้วแต่คน
อืม
นะครับนะซึ่งอันนี้นะครับนะเราก็จะให้ดูภาพตัวอย่างที่เราเคยนำเสนอไปนะครับว่าก่อนทำเป็นแบบนี้หลังทำนะอันนี้มีเข็มละรู้สึกจึ๊ดๆบ้างเป็นบางจุดนะถ้าใครไม่อยากเจ็บเลยก็ไปทำ Thermage ใครที่พอทนเจ็บได้นิดๆหน่อยๆนะซาดิสนิดๆก็อาจจะมาร้อยไหมละลายก็ได้
อืม
แต่บางคนก็เจ็บมากบางคนก็บอกไม่เจ็บเลยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราแปะยาชาช่วยนะครับ
อืม ใช่
หลังทำอันนี้เราจะเห็นว่ามีบวมนิดหน่อยนะครับแค่นี้เองไม่มากนะครับแต่ว่าเมื่อมัน
ครับ อืม
firm เต็มที่ผิวมันหดกระชับเราจะเห็นได้ว่าลักษณะของผิวที่หดกระชับมันก็จะทำให้หน้าดูเข้ารูปขึ้นแค่นั้นเอง
อืมอืม
ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยเนื้อเยื่อของเราในการเกิดปฏิกิริยาตอบสนองด้วยนะครับนะการยกมากยกน้อยก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งคุณห้อยมามากแค่ไหนคุณมาเท่าไหร่
อืม
นะสองอายุใช่ไหมอายุน้อยก็สร้างได้เยอะหน่อยก็หดเยอะนะส่วนใหญ่อายุน้อยมันก็ห้อยไม่เยอะอยู่แล้วอายุมากห้อยมากสร้างก็น้อยบางทีผลลัพธ์ก็ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะก็ต้องทำใจไปเพราะว่าคุณอยากเลือกเลือกแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมาะสำหรับคนที่ห้อยน้อยๆนะถึงปานกลางไม่มากแล้วก็ต้องการทำอะไรที่มันแบบเบาๆนะรุนแรงนิดหน่อยแต่ไม่รุนแรงมากก็อาจจะใช้ไหมละลายเหล่านี้เป็นต้นนะครับอย่างนี้จะให้ดูลักษณะอย่างเงี้ยแก้มที่ใหญ่อย่างเงี้ยจริงๆแล้วควรจะร้อยดึงไปเลยนะครับนะ
ใช่ อืมแต่เขาไม่มีเวลา
แต่เขาไม่เอาจะเลือกแบบนี้
อืมเอาชิล
เราก็จะเห็นได้ว่าผลของมันก็ยกขึ้นไปนะเอ่อ curve ของมันยังมีห้อยอยู่แต่ดูดีขึ้นกว่าเดิม
ๆ อืม
ถามว่าทำซ้ำได้ไหมก็สามารถทำซ้ำได้อีกนะทำไปเรื่อยๆเนื้อเยื่อก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ประสิทธิภาพของการร้อยแบบนี้
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเส้นไหมละ
อืม
เพราะจำนวนเส้นไหมที่มากก็จะเกิดเนื้อเยื่อที่มากสองทิศทางที่เราวางว่าจะให้มันสร้างเนื้อเยื่อไปทางแนวไหน
อืม
สามระดับความลึกตื้น
อืม
นะเพราะหลายคนเนี่ยบางทีทำมานี่นะไหมโผล่ก็มี
อืม
นะเป็นเป็นตอตอเป็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ต้องมานั่งเจาะเอาออกอีก
ลงลึกไม่ลึกประสบการณ์มีหลายเรื่องราว
ใช่เหล่านี้เป็นต้นนะครับนะนี่คือสิ่งหนึ่งนะนี่ก็จะให้ดูภาพว่าร้อยไหมก็จะก่อให้เกิดการแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครต้องการดึงปื๊ดเหมือนการผ่าตัดดึงหน้าเลย
อืม อืม อืม
อาจจะต้องใช้ไหมที่ถาวรมากขึ้นนะซึ่งไอ้ไหมตัวนี้นะครับเป็นไหมสิบปีจะอยู่ในร่างกายเราเลยนะตัววัสดุของมันมีเส้นแล้วก็มีปุ่มมีปมนะตัวปุ่มปมนี้จะดึงผิวเราตลอดแนวของตัวมันนะไม่มีการดึงรั้งในแนวแนวสองจุดถ้าเกิดดึงรั้งแนวสองจุดหน้าจะดูประหลาดดังนั้นไหมตัวนี้เนี่ยเราจึงใส่ไม่กี่เส้นนะอย่างหน้าเนี่ยแก้มข้างหนึ่งก็ประมาณ
ครับ อืม อืม
สามสี่ เส้นนะหน้าทั้งแก้มเนี่ยก็อาจจะประมาณหกเส้นหกเส้นเข้าไปละนะแล้วใต้คางก็อาจจะสักสองเส้นนะหน้าผากขยับด้วยอีกสองเส้นแค่นี้พอเพราะหนึ่งเส้นมันมีแรงดึงมหาศาลมันมีแรงดึงทันทีที่ตัวเส้นไหมเลยนะครับดังนั้นไม่ต้องอาศัยเนื้อเยื่อในการสร้างอีกต่อไป
ครับ อืม
ทำปุ๊บดึงขึ้นปั๊บ นะมีแผลกรีดนิดเดียวไม่มีรอยแผลเป็นแทบจะไม่เห็นการผ่าตัดการพักฟื้นน้อยมากสามวันเจ็ดวันบวมนิดๆหน่อยๆ
อืม นี่เหนียงใต้คางหาย
กว่าจะเข้าที่ก็หนึ่งปีนะอย่างเงี้ยตัวอย่าง
อืมคางแหลมขึ้นเลย
เอออันนี้จริงๆแล้วก็จะร้อยละลายก็ได้นะ
จริงเขามีซิลิโคนมาหน่อยนึงไง
ทำสิบปีก็ได้เออแต่นี้เขาเลือกทำสิบปีไปเลยก็ผลลัพธ์ก็จะเห็นได้ว่ายกขึ้นทันทีในเจ็ดวันนะครับก็จะเห็นผลทันทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ
เออ ครับ ครับ นี่เห็นทันที
เออหรืออย่างนี้นะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ถ่ายรูปมาปรับเปรียบเทียบเนี่ยจะเป็นในช่วงประมาณสิบวันสิบสี่วัน
อืม
คือยังไม่เลยหนึ่งเดือนจะเห็นว่ายังมีบวมยังมีความไม่เข้าที่อยู่นิด นิดๆหน่อยๆ
นิดหน่อย
แต่เราจะเห็น curve ของหน้ามาละการยกแนวมุมปาก
ครับ
แนวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเหล่านี้เป็นต้นนะครับนะซึ่งอันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนต้องการเลือกทำอะไรนะแล้วลักษณะของมันเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็เรียกได้ว่ามันมันต้องการผลทันที
อืม อืม
นะฮะมีการต้องใช้คล้ายๆการผ่าตัดแต่ไม่มีแผลผ่าตัด
ครับ เออ มีคำถาม
อืม
พี่หมอคือคนบางคนอาจจะคิดและสงสัยเยอะ
อืม
เอ๊ะ
อืม
ร้อยไหมแบบสิบ สิบปีไปเนี่ย ผ่านเครื่องสแกนได้ไหม
อืม
หรือว่าไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ได้ไหม
ตัวมันเป็นวัสดุยางซิลิโคน
อืม
นะซึ่งเป็นวัสดุยางยางซิลิโคนคือของแข็งนะไม่ใช่ของเหลวซิลิโคนเหลวนะไม่ได้อันตรายนะซิลิโคนเหลวทางการแพทย์ไม่รับรองแต่ซิลิโคนแข็งเนี่ยคือที่ใส่แกนแท่งจมูกใส่คาง
ครับ อืม
หน้าอกผู้หญิงอ่ะนะหน้าอกเสริมเทียมเนี่ยข้างในเป็นซิลิโคนเหลวข้างนอกเป็นซิลิโคนแข็งเป็นถุงยางซิลิโคนแข็ง
ครับ อืม
ซึ่งถ้ามันแตกยางซิลิโคนเหลวออกมาต้องไปเอาออกนั่นคืออันตรายแต่ตัวนี้เป็นวัสดุยางซิลิโคนแข็งเลยซึ่งอยู่ในร่างกายเราได้ตลอดชีวิตแล้วไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆเลยนะครับอันนี้คือสบายใจได้นะครับ
ครับ ก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับ ถ้าเกิดขั้นตอนที่ เอ่อ ท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะเข้ามารับการร้อยไหมแบบ สิบ ปีนะครับ สิ่งแรกนะครับ คุณหยุดทานพวกโอเมก้าสาม
อืม
น้ำมันปลา
อ่าใบแปะก๊วย
เอ่อพวกใบแปะก๊วย
อ่าวิตามินอีเรซิทินสิ่งเหล่านี้จะทำให้เลือดมันออกง่ายขึ้น
วิตามินอี อ่าฮะ ก็หยุดทานประมาณ สองถึงสาม วัน
เอ่ออาทิตย์หนึ่งได้ยิ่งดี
นะครับ ใช่ครับ แล้วหลังจากร้อยไปอาจจะมีอาการบวมบ้างนะครับประมาณ
อืม
สามถึงห้า วันนะครับ แต่ไปไหนมาไหนได้
ก็ ก็เรียกได้ว่าเทคนิคความหย่อนคล้อยเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่เรานำเสนอตั้งแต่เธอมาจนกระทั่งร้อยไหมละลายร้อยไหมสิบปีทุกคนเข้าใจแล้วนะแต่ถ้ายังงงๆอยู่นึกไม่ออกไม่รู้หน้าฉันจะต้องทำแบบไหนอ่าถ่ายรูป
ครับ อ่าฮะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปนะครับ ด้านหน้าตรงหรือด้านข้างนะครับ ส่งเข้ามาที่ เอ่อ เบอร์ข้างล่างนี้นะครับ หรือ ไลน์ นะครับ แอดไลน์ส่งรูปมานะครับ จะได้แก้ไขให้
อืม
จะได้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเตรียมงบ เตรียม budget มาได้ถูกว่าคุณแก้ไขแบบไหน
อืม
จะได้ตอบโจทย์คุณให้ เพราะว่าคุณไปบางที่มาคุณอาจจะไม่รู้สึกว่า เอ๊ะ คุณจะแก้ไขแบบไหนดี ทำตะบี้ตะบันไป แล้วก็มันไม่ได้กลับมาที่แก้ไขที่ต้นเหตุได้นะครับ
ใช่ อ่า
วันนี้นะครับ เรามาถึงช่วงท้ายรายการ
แล้วก็ใครที่อยากดูรายการของเราย้อนหลังตอนนี้ไปเปิดดูในเว็บไซต์ได้แล้วนะครับ
เออ ครับ
ดับเบิลยู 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 s ขีดลบนะครับ Smart Clinic S Smart Clinic
ครับ
net นะครับสามารถดูรายการย้อนหลังตอนไหนตอนไหนสามารถดูได้หมดเราจะทยอยลงไปให้เรื่อยๆนะครับแล้วเกิดใครที่ต้องการจะติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมก็หมายเลขติดต่อด้านล่างนี้อ่า
ครับ ครับ ด้านล่างนี้ทั้งติดต่อได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องราวดีๆ สาระดีๆ แบบนี้ติดตามได้กับรายการ Smart Lifestyle นะครับ วันนี้ต้องขอเอื้อเฟื้อนะครับสำหรับสถานที่สวยๆ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอืม
หรูๆ อลังการแบบนี้นะครับ The Royal Residence นะครับ อัครสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณอยู่ตรง ถนนเกษตร นวมินทร์แยกเสนานะครับ รวมถึงนะครับ ดวงตาที่ใสแจ๋ว bling bright นะครับมองเห็นได้อย่างทะลุปรุโปร่งนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ไทยจักษุนะครับที่นำเครื่องเลเซอร์ดีๆ เกี่ยวกับการทำเลสิกดวงตามานะครับ เรียกว่าทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้กับการมองเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ วันนี้เราทั้งสองขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามรายการของเราได้ใหม่กับวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ วันนี้เป้กับพี่หมอมาศไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ